มาทำบุญงานให้เราเนาะ น้อยนักน้อยหนาที่ช่องทีวีจะเข้าถึง เราไม่มีเส้นมีสายที่จะ ไปหาช่องทีวี จิตอาสาทีวีสาธารณะมาช่วยเราก็ทำไปตามยถากรรมนี่แหละแต่บังเอิญบุญชั่วบุญดลใจ ให้ช่องห้ามาทำมาทำข่าว บางท่านก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหม สัมภาษณ์ไปแล้วว่าทำบุญยังไงเขาก็เก็บ สรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน
โอ้สบายครับอาจารย์ครับเฮียตันเฮียตันยิ้มเลย อาจารย์บอกว่าอาจารย์จัดไว้ให้อย่างดีเลย
ท่านผู้ใหญ่มี มีซุ้มเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์ตอนนี้ไหมครับไม่มีเนาะ
ผู้ใหญ่เข้ามาก่อน มาก่อนชั่วโมงหนึ่ง แล้วผมก็ตามกันมา
ไว้ข้างหลังมันจะเหลือแต่สายกับกระเป๋า ของที่อยู่ใน กระเป๋ามันจะไหลออกหมด เพราะมิจฉาชีพเขามีความชำนาญเป็นพิเศษ
บวรพระพุทธศาสนายังไม่ทอดทิ้งพิธีสำคัญที่สืบทอดกันมานะฮะวันนี้ก็ยินดีเห็นบรรดาคนวัยรุ่นรุ่นใหม่ได้เดินทางเข้ามายินดีต้อนรับครับเดินทางมาอีกท่านหนึ่งแล้วนะฮะคุณใหญ่จตุพรนะครับพระเอกจากช่องเจ็ดสีนะวันนี้ท่านที่ดูละครหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะคุยทักทายกันนะครับตอนนี้ฟังพระเอกพระเอกดาวร้ายไปก่อนนะฮะเขาบอกเมื่อกี้ฟังพิธีกรเขาบอกคุณใหญ่จตุพรเนี่ยชาติที่แล้วทำบุญปิดทองลูกเอกลูกนิมิต หน้าตาถึงหล่อเหลาเอาบ้านโป่งเอาการ นะฮะผมนี่สงสัยชาติที่แล้ว ปิดทองจตุพรนะครับพระเอกดาวร้ายสุดหล่อของเราครับเอ๊ะเป็นยังไงพระเอกดาวร้ายสุดหล่อฉายาฉายาคือ เพชรฆาตหน้าหวานมานะ
หลายร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ ทั้งบุกป่าขึ้นเขาสุดท้ายเราก็มาถึงที่นี่จนได้นะครับผมก็ นะ ไม่เกินความสามารถนะครับผมก็วันนี้มาร่วมเชิญกันทำบุญนะครับไม่รู้ว่าเราจะเกิดเป็นอะไรเกิดหรือไม่เราก็ไม่รู้แต่ชาตินี้ทำบุญไว้เถอะครับผลบุญตามสนองแน่นอนนะครับผมแล้วตรงนี้ ด้านหน้าก็ ร่วมบุญร่วมกุศลตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีนักแสดงนะฮะอีกหลายท่านเดี๋ยวก็เดินทางมาตรงนี้ก็
ตกลงเป็นคนนะฮะ โอ้สวัสดีครับคุณแม่ฮะอันนี้นึกว่าเฮียตันนะฮะอันนี้เฮียตันนะ ครับผมพยายามเขี่ยแล้วไม่ นะครับ ปู่พญานาคนะฮะอันนี้คือใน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 เรื่อง อ๋อสารวัตรเข้มในเรื่อง
นะครับถ้าใครดูช่องวันแล้วก็จำได้เลยนี่คือสารวัตรเข้มนะครับโอ้โหนี้นะครับ ถ้าแต่งยศนะรับรองว่าเป๊ะนะครับผมแล้วก็ เป็นพระเอก เอ็ม วี นะครับของ หลายๆหลายๆคนเลยนะครับศิลปินนักร้องนะครับที่ดังๆนะครับนี่ก็เป็นเจ้าพ่อโอ เจ้าพ่อ เอ็ม วี เลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเพลงนะครับในเมืองไทยไม่มีแล้วครับมีเขาคนเดียวจะเป็นสิริพรอำไพพงษ์ก็ดีจะเป็นจินตลานะครับหลายๆเพลงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะเป็นหลาย อะไรใจชื่อตาตะวันเนี่ยนักร้องนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับหลายคนนะครับกันดอก มนแคนแก่นคูนอะไรเงี้ยเขาก็แสดงนะครับหลายๆบทเพลงเลยทีเดียวนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับทางด้านนี้พระไตรนะครับแล้วแต่นะ แล้วแต่ศรัทธาของท่านนะครับหยอดที่ตู้ได้แล้วก็ไปหยิบพระไตรไปไหว้นะครับรอบโบสถ์ทั้งสามรอบแล้วขึ้นไปไหว้บนโบสถ์นะครับวันนี้มี การอุโบสถ พระ นาคสิบสิบรูปนะครับหรือสิบสิบตนนะครับก็ขอเชิญได้นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูหมอลำนะครับมาดูตรงนี้ดูแพทย์ลำก่อน ไม่ใช่
ภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนทุกท่านนะครับเดินเข้ามาบริเวณทางด้านการก็เดินทางนำมาจากกองบุญจากที่ไหนฮะ สวัสดีครับ อ๋อทีมงานสหกรณ์โคขุน นะครับแล้วก็อ่าอ่าหนึ่งสองสามตากล้องยิ้มนะ เขายิ้มเขายิ้มเขายิ้ม บอกผิด อ่ายืนยืน
ด้วยนะครับขึ้นเวทีหมอลำด้วยนะครับหมอลำของเราเนี่ยหลายท่านสงสัยว่าหมอลำแปดแสนเนี่ยเอาเงินที่ไหนมาจ้างชื่อหมอลำชื่อหมอลำนะ เอาเหลืออะไรล้านสองเลย
ท่านพร้อมผู้จัดการเลย
ผู้จัดการด้วยจัดการ
น้อง
จัดการอะไรอ่ะ
จัดการดูแลคอนเสิร์ตคิวคอนเสิร์ตจากค่ายไหทองคำ
ครับผมโอ้โห
น้องฟิลกิตติกรอ่า
เออตั้งใจมาจากบ้านจะมาลงตู้ร้อยหนึ่งแต่เห็นดาราเนี่ยเปลี่ยนใจเลยนะ
อนุอย่างนี้เอาต้องขออนุโมทนาบุญด้วย
อนุโมทนาเลยอ่ะ
อาจารย์ครับอ่า
ให้เทวดาได้ได้ยินได้ยินได้ยินเอาอนุโมทนากับคุณชาติธรรมชาติธรรมศรีธิราชนะครับพร้อมครอบครัวพี่น้องบ้านกุดแค
ครับเชิญ
อ่ากุดแครู้จักไหมอ่า น้องน้องใหม่จะดู
ครับ
ชิตันชิตัน
ครับผม
โหจนพระบาทมันจะถึงยอดโบสถ์เลยนะ เออโหโหใจยาวๆโหสามครั้งสามลาพวกเราหิ้วเด้อเอาหิ้วหิ้วไปพระเอกไปไปช่วยดึงหน่อยครับไปดึงสาย
อาจารย์โตเอง อ่าพร้อมยังครับ
เอาจริงเหรอ มันมันติดตรงไหนอ่ะ
อ่า อ่าคนละคนละสาม
เอาลองขยับดูนะ
โห เอายังอ่ะ โอ้ย
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
โอ้ ย โอ้ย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 
ยังยัง เอาอีกเอาอีกใจยาวๆ เอายาดมยาลมยาหม่องไปไว้ใกล้ๆหน่อย
จบมากกันนะครับโหยี่สิบบาทโหแบบไหนอะโห ยี่สิบ
ใครจะโห ใครจะโห
มันยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เออ เจริญ พร้อมใช่ไหม
เอายังครับพร้อมยังครับ
ไป ใครจะโหก่อนใครจะโหก่อน
อ่ะผมดีกว่าพี่เสียงท้าย
อ่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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 
เอาตอนนี้ปู่โหมากโอ้ ย โอ้ย กินละครแพ้
อ้าวไป
เออ
อย่าดมได้ไหมอย่าดม
ฮะ ครับผม
สาร
ฮะ
สารแล้วก็พี่
อ่าเรียนเชิญเลยนะครับ
เขาไปติดต่อเวทีเรียบร้อย
อาจจะถ่ายรูปกับคนใหญ่น้องใหญ่ก็ได้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
กองอำนวยการตรงนี้นะครับก็วันนี้ฟิลกิติกรไหทองคำนะครับหรือพระเอกละครจักรจักรวงศ์วงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ใครที่ติดตามชมเขาเรียกว่าเป็นละครจักรจักรวงศ์วงพื้นบ้านทางช่องเจ็ดสีนะอาทิเช่นละครดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงชัยเชษฐ์ จันทร์สุริยคาตตุ๊กตาทองนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเขาเรียกว่าเป็นละครจักรวงทางช่องเจ็ดสีหมดเลยแล้วก็ช่วงหลังๆมาฟิลก็มีโอกาสได้เล่นเป็นละครหลังข่าวนะครับละครเรื่องสิงสั่งป่าบ้างนะครับหักลิ้นช้างบ้างนะครับแล้วก็ อ๋อ ก้าวผาเหล็ก <laughs> หลายเรื่องมากนะครับ
ลืมชื่อ
หลายเรื่องมากตอนนี้ก็มีนะครับไปรับเชิญอยู่ทางช่องไทย บี พี เอส นะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของช่องไทย บี พี เอส ก็เป็นละครเรื่องหม่อมเป็นสวรรค์ ฟิลติกรก็รับบทเป็นพระองค์เจ้าสังนะครับก็เป็นคล้ายๆละครจักรวงศ์วงฝากติดตามด้วยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องไทย บี พี เอส กดเลขสามนะครับแล้วก็วันนี้มากับคุณหน่อยสุทธิสานะฮะ
ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะแล้วก็สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกทุกท่านนะคะวันนี้หน่อยสุทธิสานะคะก็มารายงานตัวมากับ ทีมงานนะคะของพี่สกลเดชโปรดักชั่นนะคะวันนี้ ดีใจมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญอากาศก็ดีด้วยนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ได้ข่าวว่าจะมีหมอลำ
มินิคอนเสิร์ตด้วย
โอ้โห เดี๋ยวพวกเราจะไปด้วย
ใช่ไหนๆมาวันนี้แล้วถือว่าเป็นวันแรกของปีนะครับก็ถือโอกาสสวัสดีนะครับปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกๆท่านด้วยนะครับถือว่าเป็นปีแรกนะครับเราสองคนดีใจมากๆรวมถึงทีมงานพี่สกลเดชศิลปินดาราทุกๆคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่นะครับมีท่านอาจารย์หลายๆท่านพี่เต่าด้วยนะครับแล้วก็ พี่อิชิตะ
ไปเลย ไปกับผิวเด้อใส่ผิวเด้อไปอยู่แถบนู้นเลยจะอยู่กับใหญ่หรืออยู่กับใครเอาเออเลือกเอา เอามือลงเอามือจากจมูกลงนะครับผมก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะครับผมก็มาร่วมบุญร่วมกุศลในชุดนี้นะครับชุดนี้
ครับเวลาประมาณสามทุ่ม
สิบห้า
สิบห้านะครับไปฟังเพลงแล้วเพราะๆนะครับวันนี้จากน้องฟิลกิติกรน้อง
ธีรศิลป์ ซึมกลางห้าสิบบาทนะคะนางสาววารุณีพรหมมาลาห้าสิบบาทนายถาวร หลวงพิ หลวงพิสา มีแสงนะคะนางสาวสังวานนะคะ ปัญญานะคะ
ทางด้านทำบุญนะครับเขาเรียกว่าขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยนะครับบนยอด นะครับ ที่ช่อฟ้านะครับก็ขอเชิญได้มาร่วมบุญร่วมกุศลมาฝังลูกนิมิตกันนะครับ
ปู่เป็นลมแล้ว
โอ้โห เห็นภาพแบบนี้นะฮะเห็นภาพแบบนี้ฮะ
แทนที่จะไปหมอลำไปหันกลับเข้าวัดเลยแบบนี้มันมีเสน่ห์
มันเหมือนเป็นเสียงบอกบุญ
ใช่เป็นบอกบุญฮิ้วเอ๊ะเขาทำอะไรกันวะ
ใช่สมัยก่อนเขาไม่ร่วมทำบุญมาสี่สิบล้านขอให้รวยกลับไปนะ วิรัตนะครับคุณวิรัตนะครับแล้วก็คุณนัว นะครับแล้วก็คุณเกวลิน มาตราชนะครับร่วมทำบุญมาคุณสิริรัตน์โทอาสานะครับพร้อมครอบครัวอนุโมทนาบุญขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่วันนี้มีโอกาสพวกเราทีมงานสกลเดชโปรดักชั่นนะครับ นำทีมงานดาราจากช่องเจ็ดนะฮะแล้วก็ ยังมีศิลปินจากค่ายไหทองคำเดินทางมาด้วย
ใช่แล้วครับ
พร้อมกับเฮียตันนะ
สวัสดีครับ
ไม่มีเสียงต้อนรับของเฮียตันเลยนะฮะ สดๆเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่ โอ้โห ประธานโทษให้เฮียตันครับ
ครับผม
วันนี้เอาโออิชิมาแจกเยอะไหมฮะ
ว่าไงนะ
เอาโออิชิมาแจกเยอะไหมฮะ
โอ้โหพูดไม่คิด
ทำไมฮะ
เฮียยังกินน้ำแดงกุมารทองอยู่เลย
นี่แต่ว่าตัวจริงตัวปลอมเนี่ย
ตัวปลอม
ถึงว่ามารถตู้
เออ
เออเป็นเฮียตันเหรอฮะ
เฮียตันครับ
ไม่ได้มาแค่นี้พาใครมาด้วยฮะ
ไม่ได้มาแค่นี้
ครับพาปู่พญานาคมาด้วยครับอ่ะขอเสียงต้อนรับปู่พญานาคด้วยครับ นี่จากวังนาคินนะฮะ ลักษณะกางเกงจะไม่เท่ากันแล้วนะฮะไปนอนที่ไหนมาเนี่ย เออเผลอแป๊บเดียวโดนดึงฮะ
นะครับ
ทำไมไม่เท่ากันล่ะฮะ
พญานาคนุ่งแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
โอ้รู้สึกว่าอากาศเย็นเจี๊ยวจังเลย
เย็นเจี๊ยว
เย็นเจี๊ยวขอโทษครับ
คนบ้าอะไรเย็นเจี๊ยวเดี๋ยวตีตายเลยพญานาคเนี่ย
แล้วก็เมื่อกี้ท่านประธานกล่าวแล้วนะครับบอกว่ามางานนี้อย่าตีกันนะครับถ้าท่านตีกันนะครับเสียแปดแสนนะ เออ
โอ้ยชื่อวงเขา
เออชื่อวงเหรอ
อ่า
ชื่อวง
แม่เมื่อกี้เราก็ไปอยู่กองอำนวยการมาไปบอกบุญกันมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
และวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ทางผู้จัดการวงของแปด แปดแสนบันเทิงศิลป์มีโอกาสให้พวกเราทีมงาน
เนี่ย ครับผม
นะครับสกลเดชโปรดักชั่นได้มีโอกาส
ครับ
นำศิลปินมาแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวนะแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
ไอ้แนะนำตัวนิดนึงฮะ
กราบสวัสดีครับผู้รักแฟนเพลงที่เคารพทุกท่านนะครับผมเด่น
แม่ขึ้นมากราบสวัสดีนึกว่าสายัน
ผมเด่นชาติรักญาตินะครับผู้กำกับภาพยนตร์คนจริงผู้ยิ่งใหญ่นะครับผลงานนะครับก็คืออภินิหารหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วก็เรื่องในทางช่องด้วยแล้วก็เล่นเป็นพญานาคด้วยเข้ากลับทั้งเล่นด้วยนะครับผม
เรียกว่าไม่จ้างใครเลยใช่ไหมฮะ
ไม่จ้างใครแล้ว
กินเกียรติเอาไปกินหมดเลย
เล่น เป็นสตามหาราชนะครับจากวังนาคินนะครับครับผม
เดี๋ยวเราจะรอให้บรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ของ
จะรอทำไมอ่ะ
ทั้งแปดแสนบันเทิงศิลป์เขาทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
โหล
เจอกับพวกเราช่วงนี้ก่อน
วงดนตรีแปดแสน
ฮะ
คนดูล้านแปด
ล้านแปด วันนี้อย่ามีเรื่องเด็ดขาด
เออ
คนไหนทำให้เกิดเรื่องเกิดราววันนี้นอกจากจะอยู่ในรถส่วนตัวแล้วเป็นสปอร์เป็นปอร์เช่อย่างดี
ใช่ โอ้รู้เลยรู้
สิบล้ออย่างดีปอร์เช่อย่างดี
แต่ถ้าเป็นบ้านผมนะ
ทำไม
เขาไปอยู่ในนั้นแล้วให้นวมคนละค่าให้นวมด้วย
ถ้าอยู่ในความสงบเรียบร้อยแล้วท่านผู้กำกับบอกว่าทุกอย่างจะเป็นแบบพี่น้องแบบลูกหลาน
ไม่มีที่นี่ไม่มีรับรองไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าที่นี่รับรองว่า
ครับผม
ทุกคนน่ารักและนิสัยดีทุกคนแล้วก็ไม่มีการเกเรคนที่นี่ไม่มีเกเร
แต่ถ้าทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาจะต้องรับผิดชอบถึงแปดแสนเลย
แปดแสนเนี่ยครับผม
อ่ะตอนนี้เรามีศิลปินเดินทางมาแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับทีมงานดาราจากช่องเจ็ดอีกชุดหนึ่งครับ
ครับผมเพชร
มาเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เพชรฆาตหน้าหวานใหญ่จตุพร จากช่องวันนะครับเป็นสารวัตรเข้มนะครับถ้าใครรู้จักนะครับเล่นสัก เหมือนกันนะครับผม
ใช่
อยากจะโชว์
วันนี้มีภารกิจ
อยากจะโชว์หน้าเราหล่อบ้างอ่ะ
เดินทางประมาณหกร้อยกว่ากิโล เจอถนนขรุขระเจอถนนไม่เรียบ
ครับ
เราโชคดีนะฮะเราเจอเอ่อเป็นถนนที่มีมารยาทมากฮะ
ขึ้นเขา ยังไงครับ
เดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้ง
อ่าแล้วมึงทำไงอะหมอ
ผมก็ต้องโค้งตามฮะ
อ่าถ้าไม่โค้งอ่ะ
ไม่โค้งก็แหกโค้งเลยฮะเราขึ้นเขาภูพานมาหกร้อยกิโลเพื่อมาพบปะพี่น้อง
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็มากราบหลวงพ่อพระเจ้าพระคุณหลวงพ่อด้วย
ดีใจมากเลยวันนี้ได้ทำบุญด้วย
อ่ะตอนนี้ให้น้องใหญ่จตุพรฝากผลงานล่าสุดไว้
อ่าก็ฝากผลงานล่าสุดนะครับผมตอนนี้เร็วๆนี้เดือนมกรานี้ได้ชมกันแน่นอนครับทุกอนูฤทัยทางช่องเจ็ดนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งก็
ครับ
อีกเรื่องทางช่องวันนะครับผมเรื่องโนรา
ครับ
แล้วบทดีบทร้ายเดี๋ยวรู้กันเองในเรื่อง
โนเล เหมือนเดิม
อ่ะฮะ
เพชรฆาตหน้าหวาน
ได้
เป็นตำรวจเป็นถึงสารวัตรเข้ม
ครับ
แต่ก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นโจร
เขา เขาบอกว่าเป็นตำรวจดีเนี่ย
อ้าวตำรวจดีเหรอ
เป็นตำรวจดีคนไม่จำ
ไม่จำ
ถ้าร้ายคนจำ
มันจำ
อาสาวัดเข้มนี่มันร้าย
แล้วทำไมผมแต่งตัวแบบนี้คนไม่จำผมเลย
อ่า เดี๋ยวเราจะมี
มีอะไร
ศิลปินอีกมากมายหลายท่านเลยของเราใช่
โอ้โหยังมีท่านหนึ่ง มาจากช่องเจ็ดสีเหมือนกัน
พระเอกช่องเจ็ดครับ
แล้วก็เล่นหนังจากจักรวงศ์แบบผมนี่เลย
จะอ่าเหรอ
ครับผม
โอ้โห
โอ้แต่ว่าความหล่อแพ้ผมมาตอนพออายุสิบเจ็ดนะ
ณเดชน์ ไอ้ผมว่าไม่ใช่ณเดชน์ไอ้นี่คู่แข่งของณเดชน์นะเขาคือไอ้นรกนะ รอรอรอ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้น้องใหญ่
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมวันนี้เพชรฆาตหน้าหวานขอขอบคุณทุกคนทุกท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่คือการ
และความสนุกสนานนะครับจาก
จับมือนะคะ
วงแปดแสนบันเทิงศิลป์ด้วยวันนี้มีช่องททบห้านะครับได้ถ่ายทอดนะบันทึกเทปวิดีโอนะครับมาให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับก็เดี๋ยวจะ on air ทางททบห้าด้วยนะครับนะ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับบรรดาแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ของแปดแสนบันเทิงศิลป์ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมาก
ขอขอบคุณไปทางเจ้าของวงด้วย
ครับผมนะครับ
นะครับที่วันนี้เปิดโอกาสให้น้องฟิล์มกิติกร
โอ้
น้องหน่อยสุธิสา
ครับ
นะครับเฮียตันแล้วก็คุณใหญ่จตุพร นะครับพร้อมกับปู่พญานาคสำหรับผมณเดชน์นะครับ เอาสักที่เหล่เลย
ยังณเดชน์อูบอยู่ใช่ไหมคะ
นะ นะเดชแล้วครับ
ณเดชน์
นะเดช
ครับเดี๋ยววันนี้ให้ น้องฟิวและการเป็นตัวแทนจากค่ายไหทองคำฝากไว้ผลงานก่อน
ครับ ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดศรีทองด้วยนะครับเจ้าคณะตำบลนะครับ ดงชันเหรอครับนะ ดงชนอ๋อเจ้าคณะตำบลดงชนเขตหนึ่งนะครับพระครูสุทธิธรรมธาดาดีมการนะครับนะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีทองของเราด้วยนะครับก็ขอบคุณวงแปดแสนบันเทิงศิลป์นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสกลเดชโปรดักชั่นด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆนำศิลปินนะครับมาร่วมช่วยเหลือนะครับสมทบทุนนะครับกับทางวัดเราด้วยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรายังร่วมบุญกันอีกหนึ่งวัน
พวกเรามา วันนี้พวกวันพรุ่งนี้น้องฟิวอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ค่ะพวกเราทีมงานยังอยู่เนาะพรุ่ง
ครับ
ครับ
นี้นะคะ
ถ้าอยากให้น้องใหญ่ลาแฟนคลับของ พี่น้องชาวแปดแสนบันเทิงศิลป์ก่อน
ครับ
แต่แยกกันไม่ออกเลยนะหล่อคู่กับเฮียตันเลย
หล่อหล่อคู่กันครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจและ ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพี่น้องชาววัดศรีทองทุกท่านเลยวันนี้นะครับผมก็ ส่งสุขให้กับปีใหม่ทุกคนเลยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคิดการสิ่งใดสมใจปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองใครอยากคิดมีแฟนใหม่ไปคุยกับแฟนเก่าเองแล้วกันนะครับ ครับ
ผมประโยคนี้เด็ดนะ
เอาวันนี้จากกันไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ